ในห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยดวงดาวและกาแล็กซี่หลายพันล้านแห่ง มีบางสิ่งซ่อนเร้นอยู่ภายใต้ความมืดมิด เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ลี้ลับที่สุด นั่นคือหลุมดำ จุดที่แม้แต่แสงก็ไม่สามารถหนีออกมาได้ หลุมดำส่วนใหญ่เกิดจากการยุบตัวของดาวฤกษ์มวลมหาศาล เมื่อเชื้อเพลิงนิวเคลียร์หมดลง แรงโน้มถ่วงที่มหาศาลจะทำให้ใจกลางของดาวฤกษ์พังทลายลง กลายเป็นจุดที่มีความหนาแน่นที่สุดในจักรวาล เป็นจุดจบอันน่าทึ่งของดวงดาว แรงโน้มถ่วงของหลุมดำนั้นมีพลังมหาศาลอย่างเหลือเชื่อ มันดึงดูดทุกสิ่งรอบตัวเข้าหาศูนย์กลาง และที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือ มันสามารถบิดเบือนโครงสร้างของกาลอวกาศได้ ทำให้เวลาและมิติที่เราคุ้นเคยเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง หัวใจของหลุมดำคือ ขอบฟ้าเหตุการณ์ หรือ Event Horizon เป็นขอบเขตที่เมื่อวัตถุใด ๆ เคลื่อนที่ผ่านเข้าไปแล้ว จะไม่มีทางกลับออกมาได้อีก เป็นเหมือนทางเข้าสู่ความว่างเปล่า ที่ไม่มีวันหวนคืน และเป็นจุดที่กฎฟิสิกส์ที่เราเข้าใจสิ้นสุดลง แม้ว่าหลุมดำจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่เราสามารถตรวจจับการมีอยู่ของมันได้ จากจานพอกพูนมวล หรือ accretion disk กลุ่มแก๊สและฝุ่นที่ร้อนจัดจนเรืองแสงจ้า ขณะที่มันถูกดูดเข้าสู่ใจกลางหลุมดำด้วยความเร็วสูง นักฟิสิกส์เรียกศูนย์กลางของหลุมดำว่าเอกภาวะ หรือ Singularity เป็นจุดที่มวลทั้งหมดของดาวฤกษ์ถูกบีบอัดจนเหลือขนาดเล็กมาก เป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาล เพราะณจุดนี้กฎของฟิสิกส์ทั่วไปและกลศาสตร์ควอนตัมขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง นอกจากหลุมดำธรรมดาแล้ว ยังมีหลุมดำมวลมหาศาล ซ่อนอยู่ที่ใจกลางของกาแล็กซี่เกือบทุกแห่ง รวมถึงกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราด้วย มันมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์หลายล้านเท่า ทำหน้าที่เป็นจุดศูนย์กลาง ที่ควบคุมการเคลื่อนที่ของดวงดาวทั้งหมด หากคุณลองเดินทางเข้าใกล้หลุมดำที่มีขนาดเล็ก คุณจะต้องเผชิญกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า spaghettification แรงโน้มถ่วงจะยืดร่างของคุณให้ยาวเหยียดเหมือนเส้นสปาเกตตี เป็นจุดจบที่น่าสยดสยองและท้าทายจินตนาการ